โอ้ เฮ็ดหยังแสง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาหน่อไม้ไปแกงตัวไอ้เขย
โอ้แกงหน่อไม้วะมื้อนี้
แม่นแม่น
เออแกงเดี๋ยวอ้ายลงไปเบิ่ง หน้าก่อนเด้อ
โอเค
แกงหาเด้อ
เออ
โอ้ได้กินแกงหน่อไม้แล้วมื้อนี้
หน่อไม้ก็งามงาม โอ้มันยังบ่สวยหรอกนอนเล่นก่อน โอ้ย จังให้สวยๆแล้วจึงสิไปแกงจึงแซ่บกว่า โอ้ย อู้นี่ก็น้อยๆเนาะ
โอ้ยเอา หน่อไม้ยังว่างโคโลอยู่อีแสง
หยัง
มึงสิแกงหน่อไม้คือว่าไปเก็บใบยานาง
เฮาสิแกงใส
ฮะ
เฮาสิแกงใส
อยู่ลุ่มก็ได้ดอกหรือว่าอยู่เทิงเฮือน
เออจังหน่อยไปเฮ็ดดอก
เด้อ
เออ
เอา
จังหน่อยจึงแกง
โอ้แสง
ฮะ
ผักขาปะ
แม่นใส่แกงหน่อ
โอ้เข้ากันแท้ดิน่ะ ลำๆเลยล่ะ
แม่นหน่อต้มไว้พุ่นล่ะ
บ่ ยานางเก็บมายองแล้วบ่
บ่เฮาสิแกงใส
ฮะ
เฮาสิแกงใส
ก็แกงเถียงนาก็ได้ดอกเครื่องปรุงมีอยู่
เออ
ยานางยองใส่แล้วบ่
จังว่าเฮาสิแกงใส
เอาแกงอยู่เถียงนาก็ยังว่าเข้าก็อยู่หั่นละ แต่ว่าเจ้านางยองหลายๆเด้อ
บ่เฮาสิแกงใส
เอาแกงทั้งเฮือนก็ได้คันมึงขี้คร้านลงไปเถียงนานั่นน่ะ
บ่แม่นจังซั่น
แต่ว่าใส่ยานางหลายๆมึงเก็บไม้ยังยองหรือยังนี่
ก็จังว่าเฮาสิแกงใส
เฮ้ยอีห่ามึงไปแกงทั้งลุ่มก็ได้ตัวอีเถียงนาก็ได้ตัว มึงแกงอยู่เถียงนาหรือแกงที่เทิงเฮือนก็ได้
โอ้ยมันบ่แม่นแนวนั้นเฮาสิแกงใส
โอ้ยก็ยังว่าแกงเถียงนาเถียงนา
เฮาสิแกงใสเฮาบ่ใส่ยานางก็จังว่า
อะไรก็
เฮาสิแกงใส บ่ใส่ยานาง
ใส่ตัวแกงใส่ก็ได้
บ่แม่น เฮาสิแกงหน่อน้ำใสบ่ใส่ยานาง
แกงหน่อน้ำใส
เออบ่ใส่ยานางแกงใส่ดูกหมูน่ะ
น้ำก็อยู่ให้อุ้ม
บ่แม่น เฮาสิแกงหน่อน่ะเฮ็ดน้ำใสๆบ่ใส่ยานางใส่ดูกหมู ใช่บ่
แกงน้ำใส
แม่น
บ่ใส่ยานาง
แม่น
โอ้ยอีห่ามึงคือบ่เว้าเนาะ
เอ้าเฮาก็เว้าเลยเจ้ามาถามบ่ย่องยานางเฮาก็ว่าเฮาสิแกงใส
แกงใสแกงใสอยู่แกงเถียงนาเถียงนาก็แล้วตัวอีห่ามึง
เฮาก็แกงอยู่เถียงนาแต่สิแกงใส
ข่อยบ่ใส่ยานางเด้อข่อยสิแกงน้ำใสมึงก็เว้าจังซี่ตัว
เอ้าก็คิดว่าเจ้าสิเข้าใจล่ะ
โอ้ยอีโง่บ่มีวันหยุดเอ้ยเว้านี่เว้าบ่เข้าใจกูเนาะ
เจ้าน่ะบ่เข้าใจเฮาน่ะ
แกงใสแกงใสอยู่แกงใสก็ได้ตัวว่าแต่มีไฟอีห่ามึงไปเฮ็ด
แกงใสบ่ใส่ยานางก็ถามไปเก็บยานางก็ว่าบ่ บ่เฮ็ดเครียดบ่ต้องกิน
อีเว้ายากอีห่ามึงเอ้ยฮะบ่เฮ็ดติ
เออ